ไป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 
ก็ คือได้ทุก skill เอ้ยทุก skin เลยใช่ไหม
ของใคร
ของถั่ว
ไม่ได้
ไอ้เปิดเอาที่มี skin เยอะนี่คือเปิดเองหมดเลยเหรอ
ใช้ด้วยบางทีก็แล้วแต่มันจะเรียนรู้ให้ แต่ส่วนใหญ่ก็หาไม่เอง
อ๋อ
แต่อันไหน skin หายากก็อาจจะเป็นของมัน
อ๋อ
เฮ้ยนั่นไง
ไหนนะเอาดิเอาเลยเปล่า
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
กูไปเข้าทางขวาแล้วกัน
น่าจะไม่มียา ล่อมาเลยเปล่า
มันเข้าข้างใน โดนขวานะ
โอเค
ต้นเกมมันต้องไล่ยิงมันต้องเล่นแบบไล่ยิงอ่ะไม่ใช่เล่นแบบเดินกันสี่คนแล้วไป แอบ
เดินสี่คนแอบไม่ไหว
อยู่ข้างใน
วนทูวนขวาถึงด้านหน้ายัง
จะถึงแล้วจะถึง
ถึงแล้วดูหน้าผมว่ามันดักหน้าผมผมจะได้เข้าชาร์จเข้าไปหน้าตึกมีไหม
ไปตึกนั้นมีวะ เข้าเลย
โอเค สวย
ก็เชื่อยิงกูอีกไอ้สัตว์ หายากกัน
ยาป่ะ
ฟาร์มก่อนน้อง ฟาร์มก่อนได้แป๊บนึง
โอเค
แม่งยิงเจ็บอยู่วะ
ตึกนี้
จะเลาะไว้ตึกปะล่ะ ได้ปะล่ะถ้าข้ามไปตึก
เอาตัวตึกก่อนดิ
เออเนี่ยไม่ถึงข้ามไปเล่นตึกเนี่ย
ไป
พยายามจะตายให้มันมีที่แอบมัน
เอามาเข้าด้านในเนี่ย
ไป
สวย
เก็บของเลย แบ่งกัน
มา
โรงพยาบาลว่ะไปป่ะโรงพยาบาลมาเลย
ตึกหน้าเรามีอยู่นะ
มีเหรอ มันยิงไปแล้วไม่เหรอ
ตึกหน้าเราไอ้ตึกนี้มีไม่ใช่เหรอ
ฝั่งตึกไม่มีทูถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วใช่ไหม
เออดูบ้างเลย
เพราะผมโดนไอ้ตัวตึกเนี้ยยิงตัวเป็นตัวผู้ชายล่าสุด
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
มันดันไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ไอ้บนตึกว่ะบนตึกว่ะดาดฟ้าว่ะ
ใช่ผมบอกแล้วบนตึกนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มาตามมานะ
ไหนวะ
ไปไหนละ
ไม่เห็นวะ ลงไม่เห็นโรงพยาบาลไม่เห็นเลยวะ
อยู่ตำรวจป่ะ โรงพยาบาลอยู่อ่ะ เห็นผมเห็นอยู่ทางช่องเอาตำรวจก่อนป่ะแล้วก็ไปโรงพยาบาล
รอดูก่อนนะรอดูก่อนนะแป๊บนึง
ตำรวจน่าจะมี
เมื่อกี้ไปไม่ทันละไม่ถ้าไปโรงพยาบาลมันต้องเข้าตรงนี้ไงมันมีทางแอบมันโล่ง
อืม
ต้องโดดที่จะตรงเข้าไป มันได้ชุบกันหมดแล้วล่ะเมื่อกี้มันยิงกันมั่วไง
อืมรอก่อนก็ได้ไม่ต้อง
ฟาร์มของได้ถึงแล้วเนี่ย
โอเค
ยาไม่มีเลย
เออฟาร์มของได้ถึงน้องไม่มีของ เฮ้ยโรงพยาบาลว่ะบอล
อะไร
อุ้ย ไอ้ดับ
มันเล่นอย่างไหน
ช้างหนุน ช้างหนุน
ไหนไหนไหนเอาดิเอาดิรถ
เอาวะ
ตายป่ะตายป่ะ
แตกแตกแตกไอ้ดับแตก
สวยสวยต้องเอาพยาบาลก่อนต้องเอาพยาบาลก่อน
เออ เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่งั้นไปเก็บยากอะ หรือไม่ก็ต้องไปทางไอเนี้ยเก็บได้อยู่
ไปไปไปเดี๋ยวทูออกไปเก็บบอลออกกับน้องไปทางขวาเลยทูเข้าด้านหลัง
โอเค
แล้วตึก
ไอ้เฮ้ยผมโดนมันตึกว่ะ มันตึกสองตัวนะ เล่นเลย
แอบก่อนแอบก่อน น้องแอบก่อน ไอ้นี่น่าจะโดดลงมาช่วยเพื่อน
ยาอะไรพี่ยาไม่มีเลย เจอโรงพยาบาลโผล่มาอีก
เชี่ยโรงพยาบาลมีวะไม่ไปละ ถ้าทิ้งบอลได้ก็ทิ้งก่อน ชุบไม่ได้ฮะดูทะลุไม่ได้
ชุบทะลุไม่ได้
แล้วไปตายต้นไม้เลยไอ้เด็กเหี้ย คือเดี๋ยวแซกลองก่อนได้ฟาร์มไปก่อนหายาหาแม็กไปก่อน
market พี่ market
โอเคโอเคมันมีอยู่พี่ออกไปเก็บไม่ได้
แล้วก็หลัง market เข้าสองตัวพี่ ใน market ตัวหนึ่ง
ปล่อยมันยิงกันไป ปล่อยมันไว้ที่บนตึกเนี่ย เฮ้ยไปหลังมาเก็ตทันปะ
เข้าพยาบาล
มันหนีมันหนีมันหนี
เอ้ย ล็อกบนสะพานหน่อยแซก
ได้พี่
ได้อยู่ได้อยู่ ล็อกบนสะพานแซก
เข้าด้านหน้ามัน คุยหัวใจไปดิไอ้สัส
เอาวะเยียยาก็หมดแล้ว
มาเก็ตมาเก็ตแซกแซกแซกไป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 พี่ล็อกบนสะพานให้ไปเร็ว
สภาน่าจะชุบกันอยู่อ่ะไม่น่าจะมายิง
แซกไปไหนวะ
market มีใน market มีดู
ห้องไหนห้องไหนพี่
พี่ไม่มียาหรอก
อย่ามาให้แท็ก แท็กใจเย็นรอเข้าพร้อมกัน
มาแซกล็อกขวา ไป
สองตัวนะ
เลย ตัวนึง
ตัวนึง
เอา เชิงได้อยู่เชิงได้อยู่
โอเคหมดตี้
สวยพี่
ทำมาตามนะถู
ไอ้บนตึกบนสะพานนะจะมา
บัง
มันสะพานมาแน่มันลอยสะพานลอย
เออมาแน่
บังกระสุนพี่ทูเต็มๆเลยบังกันพี่ทูอีก
กูเลือดไม่มีมึงบังถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบตายเมื่อกี้ถ้ามันวิ่งตามนะเรียบร้อยเลยเลือดเหลือ20
เฮ้ยมึงเก็บเสร็จแล้วบอกพี่คุมให้ก่อน ให้ไวเลยน้อง
ไอ้ดอกว่ะ
เก็บให้ไวเลย เก็บเสร็จยัง
เสร็จเลย
เหลือยาดรอปยาให้พี่หน่อยพวกยา
มีอย่างไรเนี่ยมันก็จนเลย แบ่งกันไหม เนี่ย
โอเค ได้อยู่
ตี
ไอ้ดอกมันจะมีของอยู่
ด้านหลัง เสียงใครอ่ะ ดูดิ ที่หลอนวะโทษทีเฮีย
<laughs> ผมก็ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
พูดหลอน
พาผมหลอนไปด้วยเลย
โอ้ได้ไงมีของอีกเอวไอ้แซกมันเก็บไม่หมด
ของเยอะเลยเนี่ย
บนสะพานมันเอาไงดีเนี่ย
บนสะพานอ่ะสองตัว เห็นกองนั้นไหม
ไม่ใช่
ไปเก็บเปล่า พี่ล็อกสะพานให้ก่อนเนาะ
ได้เว้ยได้
คือระยะนี้เอดับไม่ต้องกะย้อยเลยอะ เก็บแล้วรีบเข้ามา
พี่ทูเอาแม็กไหม
มันเหลือแค่10 คนเองวะ วันนี้เหลือน้อยบ่อย
แม็กอะไรไหมโอ้โหเพียบแล้วไม่ต้องแล้วน้อง
สะพานเนี่ย <laughs> ซิกนี่ว่า
เก็บเสียงต้องใช้แล้วระดับนี้ ดูข้างหน้า เก็บยาไหม
เจ๊
เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามลงมาลงมาลงมา มาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนพี่
ตรงต้นไม้
ต้นไม้ไหนพี่
นี่ต้นพี่มีผีเนี่ย ไปเข้า
ทั้งหมด2ตัวเมื่อกี้เห็น
เก็บเกาะเหล็กข้างใน
นี่ ล่วงไปดิ
มีอีกปะ
มีอีกตัวมีอีกตัวทู
ต้นไม้มั้งต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้มันมีทั้งหมด2ตัว น่าจะตกใจอยู่โดนสไนเมื่อกี้
กูก็ตกใจพวกมึงเหมือนกัน
แตกล็อกไว้เลย เราล็อกไว้เลย
เราต้นไม้น่ะดูไว้เลย
เดี๋ยวเอง มันโดนวงก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่
คิวฟรี
มันจะออกหรือเปล่าพี่แค่นั้นแหละ
ไม่ออกมันก็ตายยังไงเราต้องรอมันก่อนไม่งั้นมันก็เข้าหลังเราอีก
โหตรงตึกนั้นมาแล้ววะ เดี๋ยวเราต้องเล่นหลัง market
เราต้องเข้ามาเก็ตว่ะพี่
เออแซ็กกลับไป market เลยไอ้หลังนี้มาแล้ว ตำรวจมานะ ไอ้ตู้เนี้ยตู้เนี้ย ระวัง
ไม่
มันยิงผมไม่โดน
ชานมไข่มุกแตกว่ะมีอีกด้านหลังนั่นแหละ
เออหลังทันเรา ไอ้ตัวนั้นไม่ออกจริงวะ ห้องน้ำหลังตำรวจ
หลังตำรวจเหมือนเดิมไอเองไปป่าด้านหลังเลย
รอป่าตรงนี้เลยรอป่าตรงนี้แหละ รอต้นไม้นี้เลย มันอยู่ต้นไม้เอ้ยมันอยู่ห้องน้ำหลังตำรวจอะ
สองตัวสองตัวสองตัว อีกตัวนึง
รอนี่
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
มันอยู่นอกวง
เฮ้ยด้านหลังเข้าอ่ะเดี๋ยวพี่ไปดักหลังยิงยิงยิง
โอ้ย
มีอีกตัวนึงตัวนึงด้านหลังด้านหลังมามามา
เหลือตัวเดียวพี่ตัวในวง
ตาม
หน้าเนินหน้าเนินหน้าเนิน
แชมป์ละ เอ้ย2แชมป์ว่ะ
ตรงไหนวะ
ไอตัวที่ market หรือเปล่า
มันมาพุ่มไม่พุ่มก็ไอเนี่ยแหละ
ใช่ตัว
ยิงผีตัวขวาพี่หน่อย
market หรือเปล่าทุก
ไม่ใช่เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย
ที่ว่ามัน คู่อ่ะ เหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหม
เออหนึ่งออกมาแล้วอย่าเล่นสไนเองยิงให้โดนนะเว้ยพี่ซ้ำนัดตัวนั้นหนึ่งมาหน้าดาวหน้ามืดอ่ะ
ได้พี่ได้ คงว่าผมว่าคงไม่ต้นไม้
มันวิ่งลงมาเมื่อกี้นี่แถวๆเนี้ย ยิงพุ่มนี้ยิงพุ่มนี้เช็คพุ่มนี้
เช็ค เยอะแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มี
อยากได้เปรียบว่าถ้าไม่อยู่เนินวะ วนขวาวนซ้ายวะวนซ้ายวนซ้ายวนซ้าย มาทางซ้ายไอ้นั่นขวาไอ้สัตว์มาทางซ้าย
ผมว่าอยู่เนินบนว่ะพี่เชื่อผมปะ
ไม่รู้ว่ะ เอ็งแปะเลยเอ็งกลอ่ะเอ๊ะ
เออวิ่งคนเล็งคน
นี่ไง 13 คิวบอล
ไอ้เจ้าคลิปไปกันดิ
โหดจัด